อยากเพิ่มสินค้าลงในตะกร้า TikTok Shop ของเราทำยังไงครับแม่ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปดูพร้อมกันนะคะ ว่าทำยังไงง่ายมากเลย เดี๋ยวไปดูพร้อมกันค่ะไปค่ะ ลำดับแรกนะคะ เราเข้ามาที่ TikTok นะคะ จากนั้นไปที่ตะกร้า TikTok Shop ของเราเลย จากนั้นนะคะเข้าไปที่เข้าสู่ระบบนะคะ จากนั้นนะคะให้เรามาที่คำว่าเพิ่มสินค้าตัวแทนกดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ถ้าเรามีสินค้าที่อยู่ในใจเราแล้วนะคะ เราสามารถค้นหาได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีเนี่ยเราเลื่อนหาแบบนี้นะคะ เราชอบสินค้าแบบไหน เราก็สามารถเนี่ยอย่างสมมตินะคะ ตัวอย่างยกตัวอย่างหนึ่งตัวนะคะ อย่างเราสนใจตัวนี้นะคะ กดเพิ่มเข้าไปแบบนี้ค่ะ เห็นไหมมันก็จะขึ้นคำว่าเพิ่มแล้ว เราสามารถเข้ามาดูนะคะ ที่ตะกร้าของเราเห็นไหมตัวล่าสุดนะคะ ที่ซูน่าเพิ่มเข้ามาเนาะก็คือเป็นตัวนี้แบบนี้นั่นเองค่ะ